พลังของครอบครัวมีผลต่อชีวิตในทุกด้าน การทำงานก็เช่นเดียวกัน หากคนทำงานสามารถดูแลจัดการให้ครอบครัวมีสุขมากขึ้น ลดปัญหาต่างๆในครอบครัวลงได้ การดำรงชีวิตด้านอื่นย่อมมีประสิทธิภาพตามไปด้วย คนทำงานยุคใหม่ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการที่สมดุล สามารถทำเรื่องเดียวและได้ผลหลายอย่าง ดังนั้น หากองค์กรเห็นความสำคัญและเข้าใจในหลักการนี้ และเชื่อว่าเมื่อคนทำงานมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีสุข ก็จะทำงานได้ดี องค์กรจะได้คุณภาพงานที่ดีจากคนทำงานด้วยเช่นกัน โครงการการสร้างเสริมครอบครัวอบอุ่นและมีสุข เพื่อคนทำงานองค์กร ดำเนินการโดย สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็ก เยาวชน และครอบครัว สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงการเสริมสร้างครอบครัวมีสุขของคนทำงานองค์กร และสนับสนุนให้เกิดชีวิตที่สมดุล ระหว่างการทำงานและครอบครัวของคนทำงาน ให้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม และที่สำคัญอาจส่งผลต่อความรู้สึกและสัมพันธ์เชิงบวก ที่คนทำงานมีต่อองค์กร ถือเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการคน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดในองค์กร แบบลงทุนต่ำ แต่ได้ผลตอบแทนสูง เพิ่มพูนผลิตภาพของผลงานในองค์กรให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน ในปี 2561 โครงการได้มีการคัดเลือก 20 องค์กรนำร่อง เข้าเป็นองค์กรต้นแบบครอบครัวมีสุข โดยคัดเลือกจากองค์กรที่มีความพร้อม ทางด้านการให้ความร่วมมือ และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ของผู้บริหารองค์กร รวมถึงศักยภาพและแรงบันดาลใจ รวมทั้งความทุ่มเทอย่างกระตือรือร้น และต่อเนื่องของนักสร้างเสริมครอบครัวอบอุ่น จาก 20 องค์กรต้นแบบครอบครัวมีสุข ทั้ง 5 ประเภทได้แก่ องค์กรภาครัฐ องค์กรภาครัฐวิสาหกิจ องค์กรภาควิสาหกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อม องค์กรภาควิสาหกิจชุมชน และองค์กรภาคเอกชน ปัจจุบันมีการขยายผลต่อยอดประกายความคิด ขับเคลื่อนและผลักดัน ให้เกิดการสร้างเสริมครอบครัวมีสุข คนทำงานมั่นคง องค์กรมั่งคั่ง เป็นวงกว้างในองค์กรภาคีเครือข่ายครอบครัวมีสุข และในปี 2563 โครงการได้มีการจัดนิทรรศการ องค์กรต้นแบบครอบครัวมีสุข ประจำปี 2563 เพื่อมอบรางวัล และเผยแพร่องค์กรต้นแบบครอบครัวมีสุข จำนวน 25 องค์กร ถือเป็นผลสำเร็จของโครงการ ที่ได้สร้างเสริมครอบครัวมีสุข ของคนทำงานองค์กรให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน